งามครับนี่ ถ้าได้แบบนี้งาม ฟังเสียงตอนฮักนี่ บก บับ แกงผักบุ้ง ใส่ปลาดุกหรือว่าแกงปลาดุกใส่ผักบุ้งฝรั่งคือกันครับอันเดียวกันใส่หม้อ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เขาป่า เขามาป่าไผ่แต่ว่าบ่ได้มาหาหน่อไม้ สิมาหาเก็บผักบุ้งผักบุ้งฝรั่ง เห็นหลายคนเก็บแล้วครับแต่บ่ค่อยเห็นผู้ใดลงคลิปเฮ็ดกินให้เบิ่งเขามีแต่ว่ากินได้กินได้แต่ไม่ผู้ใดลงคลิปเฮ็ดกิน ก็น้อยครับแต่ส่วนฟังทางประเทศฟังยุโรปเขาเจ้าก็เฮ็ดหลายอยู่แต่ในญี่ปุ่นก็ ก็มีคนเฮ็ดอยู่กับ พอมีคนเก็บแต่บ่ค่อยมีคนเฮ็ดกินให้เบิ่งบันไดหน้าครับบัดนี้ก็ ถามคนญี่ปุ่นแล้วคนญี่ปุ่นคนแก่เขาว่ากินได้อยู่เพิ่นก็กินดิบให้เบิ่งเลย <coughs> บัดนี้ก็ เห็นเพิ่นกินดิบให้เบิ่งไว้ก็กล้ากินคือกันนะครับบัดนี้บัดนี้สิมาเก็บ ลุยเบิ่ง เบิ่งป่าอุดมสมบูรณ์ครับ บ้านเมืองไทยเด้ครับประเทศญี่ปุ่นเด้นี่พุ่นน่ะหน่อไม้ หน่อไม้ก็โผล่ขึ้นครับแล้วป๊าดบักหลายเลยป่าน่ะ นี่ครับ ก้อนเอามาขุดอยู่นี่นี่เตไปเฮ็ดหน่อไม้สุ่มอยู่นี่ สิได้ไปเฮ็ดหน่อไม้สุ่มอยู่ดอกเอาหน่อไม้ไปนำละมื้อนี่ ผักอันนี้กับผักอีหยังกับบ้านเฮานี่ครับเนี่ย ไอ้ที่เอาการไปแกงเนี่ย ไอ้โอ้ยเนาะคิดซื้อบ่ออกเนี่ยนี่ครับนะ นี่ญี่ปุ่นเขาก็ขายด้วยนี่นี่กินได้ครับนี่ แกงคล้ายๆผักอีลวกคล้ายผักหยังนี่ครับนี่ นี่ใบอันนี้ อันนี้แกงดีครับนี่ อุดมสมบูรณ์ครับ นะไปหาผักเขาดีกว่าหลังจากบูปลาขึ้นมาก็เริ่มพอแล้วโอ้มันแก่แล้ว แก่แล้วจักอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งพอดีเลยครับ มันอยู่ในป่า นี่ครับ นี่ครับโอ้คนมาเด็ดตัวนี้ นี่ มีคนมาเก็บนะครับนี่ นี่ครับนี่ต้องหยอดทั้งที่นี่ นี่อ่อนๆแบบนี้เนี่ยนี่บางกล้องแล้วนี่ นี่ ต้องหยอดนี่นี่ อ่อนๆแบบนี้นี่ครับนี่นี่ นี่สุดยอดนะครับ นี่จริงไม่ต้องหยอดแบบนี้นี่เขาเจ็บกันนี่มันแก่ปวดมาซาปวดครับปีนี้ อืม นี่กำลังปรุง กำลังปรุงขึ้นมานะครับเนี่ย ช่วงนี้กำลังปรุงกำลังแตกยอดนะ อ่อนๆนั่งสิโอ้น่าจะดีครับเนี่ย นี่อ่อนๆนั่งสินี่ มาซาบดโอ้มันดอกพุ่นนะ อือหือ โอ้พี่น้องพี่ยอดนี่สูงครับเนี่ย ฟังเสียงตอนหักนี่ ฟังเสียงครับฟังเสียง บก นี่ครับนี่เสียงน้องบางชัด บับ ยอดต้องสูง อาพี่น้องเมืองที่ละพี่ ยอดอบๆนี่ครับเมือง ว้าสุดยอดพี่น้อง ครับพี่ ยอดอ่อนๆ แต่ว่ามามาซาไปหน่อยหนึงถ้ายอดประมาณ เอ่อใช่ละเมื่อกี้นี่ กลับมายอดเนื้องามๆเสียไปใช่หรอล่ะ มียอดงามๆครับอ่อนๆเนี่ยจักหน่อยมันเพิ่งเพิ่งโผล่มานี่ จังสี่นี่ ซึ่งเพิ่งโผล่มานี่ครับนี่ จังสี่มันสิอ่อนแต่ว่านี่ก็อวบดี หาว่า เดี๋ยวหาว่ากินบ่ได้ยำสู้เลยครับเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวจะหากินบ่ได้ครับยำสู้แล้ว สม มันไปสมลุ่ม อืม เพื่อนพี่น้อง เดี๋ยวไปเฮ็ดกับข้าวครับ ไปตามเมนู ว่า จะเฮ็ดเมนูหยังมานี่ คือว่าแกงส้มแล้วเห็นเห็นตัวนี้เขาเอาแกงได้พวกมาที่แกงส้มนั่นก็ต้มส้มใส่ปลาครับ แท่นใบมะขามอ่อนได้เลยครับส้มส้มแต่ว่าส้มทำไมมะขามอ่อนมันได้ ถ้าโอเคอยู่ครับ ลวกจิ้มเจียวก็น่าจะได้ครับนี่ส้มดี มาเดี๋ยวไป เฮ็ดกับข้าวกันครับพี่น้องเบิ่งว่าเฮ็ดเมนูอะไรครับผม จับมาล่างครับผมครับวันนี้เตรียมเมนูแล้ว แกงผักบุ้ง ใส่ปลาดุก อบอวบมากๆ นี่ ลงเครื่องแล้ว ปลาดุก ใส่มะเขือเทศสูตรเนื้อสูตรเนื้อครับสูตรเนื้อ อุ้ย
เดี๋ยวมันหลุดไปต้องใส่เลย พักพัก
อัดอัดผัดหนักๆอัดผักหนักๆเนาะเพราะมันหยก ให้ไปตำเจียวเนี่ยตำเจียว เรียบร้อยครับเรียบร้อยใส่ปลาดุก นะเดี๋ยวไปใส่จานกินพี่น้อง แกงเรียบร้อยแล้วครับนี่ปลาดุกปลาอยู่ข้างล่างแล้วปลา อืม เดี๋ยวยั่วเดี๋ยวยั่ว อันนี้กำลังลวกผักครับกำลังลวก เอามาลวกกินกับแก้วเนี่ย เรียบร้อยครับพี่น้องเรียบร้อยจัดจานเรียบร้อยนี่ครับ แกงผักบุ้ง ใส่ปลาดุก หรือว่าแกงปลาดุกใส่ผักบุ้งฝรั่งคือกันครับอันเดียวกันใส่หม้อเดียวกัน อันนี้เป็นตำเจียว ตำเจียวก็ลวกผักกับผมจิ้มเจียว โอ้โหพี่น้องเป็นไงเป็นแซ่บบ่ครับเป็นแซ่บบ่ มามาครับผมกินข้าวนำกันมากินข้าวนำกันครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ